It's about time. It takes time. สองประโยคนี้แปลว่าอะไร และใช้แบบไหนถึงจะถูก มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝ้ายมาพร้อมกับ 2 ประโยคที่ฝรั่งใช้ในชีวิตประจำวันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือ It's about time แล้วก็ It takes time มาเริ่มตั้งแต่อันแรกกันก่อนดีกว่า ก็คือ It's about time. It's about time จะมีความหมายว่าถึงเวลาสักทีสินะ ซึ่งจริงๆแล้วเราคิดไว้ว่าเรื่องนี้ควรจะเกิดขึ้นไปแล้วในอดีต แต่ความจริงก็คือยังไม่ได้เกิดขึ้นเลย ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เวลาตี 1แล้ว แต่ฝ้ายคิดว่าจริงๆ เราน่าจะกลับกันได้แล้วตั้งแต่เที่ยงคืน จนถึงตอนนี้เรายังไม่ได้กลับกันเลยเพื่อก็จะพูดว่า It's about time we went home. It's about time we went home เห็นไหมคะ ตรงนี้จะใช้คำว่า went ไม่ได้ใช้คำว่า go หรือตัวอย่างที่ 2 จริงๆ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่สนามบินกันได้แล้วนะ We should already be at the airport. Hurry up, it's about time we left. Hurry up รีบๆเข้า It's about time we left. จริงๆ เราน่าจะออกกันไปแล้วก่อนหน้านี้นะ หรือตัวอย่างสุดท้ายค่ะ พวกเขาคบกันมา 7 ปีครึ่งแล้วนะเนี่ย They have been together for 7.5 years. มันถึงเวลาที่พวกเขาจะแต่งงานกันได้แล้วนะ แต่ตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้แต่งงานกันเลย It's about time they got married. It's about time they got married แบบนี้ค่ะ ส่วนประโยคที่ 2 ก็คือ it takes time ซึ่งฝ้ายเดาได้เลยว่าหลายคนก็รู้ความหมายของเขาอยู่แล้วก็คือมันใช้เวลาเราต้องให้เวลากับมันนิดนึง It takes time แต่ว่าอีกหลายคนก็ยังคงพูดประโยคทำนองว่ามันใช้เวลาฉัน 20 นาทีที่จะไปถึงที่ทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้กันเพิ่มเติม วิธีการนะคะ เราใช้คำว่า it takes ถ้าเป็นเรื่องกิจวัตรประจำวันก็ take เติม s ด้วยเพราะว่า it เป็นประธานเอกพจน์นั่นเอง It takes ถ้าใช้เวลาฉันสามารถใส่กรรมได้ me it takes me ตามด้วยจำนวนหรือว่าช่วงเวลานะคะจำนวนชั่วโมงจำนวนวันจำนวนนาทีได้เลย It takes me 20 minutes to go to work. It takes me 20 minutes to แล้วตามด้วยกริยาไม่ผันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตตรงนี้ ภาษาไทยบอกว่ามันใช้เวลาฉัน 20 นาที ที่จะไปถึงที่ทำงาน แต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องมีคำว่า time แล้วนะคะ เพราะเรามีช่วงเวลาที่พูดว่า 20 นาทีไปแล้ว It takes me 20 minutes to go to work. กรณีที่ 2 ก็คือเมื่อเราพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตค่ะ เราก็เปลี่ยนกริยานิดเดียว ได้คำว่า it took ยกตัวอย่างเช่น มันใช้เวลาพวกเรา 2 สัปดาห์ที่จะเสร็จรายงานนี้ It took us 2 weeks to finish this report. It took us 2 weeks to finish this report. และแน่นอนค่ะ เมื่อจะพูดถึงอนาคตก็เปลี่ยน tense นิดเดียว ได้ว่า it will take มันจะใช้เวลา it will take จะมีกรรมก็ได้ว่าใช้เวลาใคร หรือไม่ต้องมีก็ได้นะคะ แล้วตามด้วยช่วงเวลาได้เลย เช่น It will take around 5 days. It will take around 5 days. มันจะใช้เวลาประมาณ 5 วัน มันจะใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้ will not พูดว่า won't. It won't take long. It won't take long. มันจะใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ และประโยคสุดท้ายที่ฝ้ายนำมาฝากก็คือ What took you so long? What ใช้แทนคำว่า it ค่ะ เพราะต้องการทำเป็นคำถาม ใช้คำว่า took เพราะว่าพูดถึงเหตุการณ์ในอดีต What took you so long? อะไรมันใช้เวลาคุณนานขนาดนี้ ทำไมถึงเพิ่งมา ทำไมมาสาย รอมานานแล้วนะเนี่ย What took you so long? และนี่ก็คือวิธีการใช้ It's about time และ it takes time ที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนวันนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เราได้ความรู้เพิ่มเติม ถ้าขอคอมเมนต์เลข 2 ข้างล่างให้ฝ้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย